มิโซะ ไม่ใช่มิโซะ
สวัสดีค่ะ
เน่
ตอนนี้เป็นไลฟ์ใน
ใครอะ
Facebook แฟนเพจแปมไกอานะคะ
อ่ะ
อันนี้นะคะคือพี่แนนสายธิดาพี่โยง
อืม
ฮัลโหล
พี่โยงอัมแชร์และพี่พี่เน็ตเน็ตคันดา นะคะ แล้วก็พี่อาร์มกรกัน ขาดพี่แม็กไปคนหนึ่งนะคะ พี่แม็กน่าจะ
อืม
พี่แม็กแต่งหน้า
อึอยู่
เอออยู่ขอบคุณมาก
อยู่
วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือ
พยายามร้องเพลง Beauty and the Beast ครับ ไม่ได้มาร้องให้ฟังนะ
ข้างหลังคือคือเป็นเขาเรียกว่าอะไร
Beast เป็นมิวสิกวิดีโอประกอบ
ไม่ ภาษาใบ้
อ๋อ แบบช่อง สิบเอ็ดเนี่ย
สวัสดีค่ะ so cute thank you so much
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าคนนี้เนี่ย คือเบลไทยแลนด์จริงๆ
อย่าลงพี่นะ
นางคนนี้คือคนที่ได้รับการเลือกให้เป็นเบลจริงๆ
จริงอ่ะ
โดยใช้เสียง
เดี๋ยว
ใช่ใช่
โดยใช้เสียง
ของนางนางภาคเป็นเบล
อันนี้ อันนี้ไม่อันเออ พูดจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ซีไม่ได้ล้อเล่น
ใช่คนนี้
หนังหน้าอย่างเงี้ยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อย่าลืมติดตามนะคะ
เขาน่ารักมาก
น่ารักมาก
พี่โย่งไปไหนอ่ะ
พี่ยอง
พี่ยงหนีเลยเอามาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มีคนดูอยู่เจ็ดสิบคนนะคะ
เราพยายามจะพยายามจะร้องนะฮะ เพราะฉันเพี้ยนแน่ๆอยู่แล้วก็อย่าว่ากันหนึ่งสอง
พยายามจะ
เอามันขำๆนะคะขำๆอย่าเอาแบบตัดคลิปแล้วไปลง YouTube ไม่เอานะคะ ไม่ เอา
no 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 อันนี้ไม่ผ่าน เพิ่งได้ฟังเมื่อกี้เป๊ะเลย
โอเคมาลองดูค่ะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม ไป
เฮ้ย
นี่ไงก็คือคนนี้ก่อนไม่ใช่
ดีไหนวะ
ไม่ไม่ใช่เหรอ
หรอ Tell
Tell us tell tell ทีนี้นะ
yeah
อืมอืมอืม
เน็ตมาเราด้วยกันเร็ว
Tell us
เราไม่เป็นอะไรกันนะ
หนึ่งสองสาม
Tell us all that's time true as it can be. Barely even friends, then somebody bent unexpectedly.
เจอ
เอาใหม่ just just
ไม่พยายามจะลงพยายามจะลงต่ำอ่ะมันต่ำมากเลย
ไม่ได้ใช่ไหม พี่อาร์มเป็นคนเสียงสูง
Just just a little change
โอ้ยดูสุขุมนุ่มลึก
small to say the least
Your voice
both a little scared neither one prepared Beauty and the Beast
พี่เปล่าอ่ะ
Ever just the same.
ever just the same.
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาเอาว่าจะเซมใหม่นะ
เราฆ่าตัวตายอยู่เนี่ย
เอ เออันนี้นะคีย์นี้โอเค
Yeah.
โอเคหนึ่งสองสาม
Ever just the same
Ever just the same.
Ever just the same
Ever as surprised.
ever a surprise
Ever as before, ever just as sure as the sun will rise.
เพราะมันมันเป็นคีย์แบบคีย์กันแบบ
ไม่ใช่แล้วมันมีสามคนมันเลยงง
มันงงใช่ไหม
ประสานคู่หนึ่งครึ่งอ่ะ
เมื่อกี้นะคะเราลืมมันไปนะคะ มันมันเป็นแค่การร้องเพลงเหมือนร้องในคาราโอเกะกับเพื่อน
ใช่
เราก็แบบขำๆเรา
เดี๋ยวไปซ้อมกันก่อน
จริงๆเราร้องกันได้ดีแต่ว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาทำการบ้าน เดี๋ยววันคืนนี้ไปฟัง
เราอยากให้มันดูแบบเป็นกันเอง
ใช่
ให้เห็นด้านแบบอื่นๆบ้าง
อื่นๆอีกมากมาย
อื่นๆอีกมากมาย
ซึ่งตอนนี้มากมายมากมายที่ไม่รู้ อาจจะจริงที่เราเห็นอยู่ เพื่อใจไว้ที่ยังไม่เห็น
อื่นๆอีกมากมาย
ปาบ
มาดูละคร
เอาล่ะ
ไม่ใช่
โคตรดีเลยค่ะเขาบอก
จริงเหรอ
อุ้ยปอบหรือเปล่าอ่ะ
มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
คุณแบมน่ารักจังปอปานะคะแปม <laughs> มีแต่คนแบบเรียกชื่อเราผิดแล้วชื่อแปมนะคะสระแอปอปามามานะคะ
มีอะไรบ้าง มีมีเวอร์ชันอะไรบ้างครับที่ที่มีผ่านมาครับ
มีแปม
แปม
มีแปมอันนี้ถูก
แปม
น้อง
แปลม
แปลมอ่ะแปลมนี่มาจากโรงละครนะฮะ เขียนชื่อให้น้องในขวดน้ำน้องแปลม
สระแอปอปาละลอลิง
นี่ล่าสุดมีน้องแบม แล้ววันก่อนผมไปงานมาฮะเขาก็บอกว่าโอ้ยน้องอาร์มเดี๋ยวจะต้องร้องเพลงกับน้องอาร์มกับน้องอีกคนนึงอ่ะชื่อน้องแปมใช่ไหมน้องแปมวงไก่กาใช่ไหมเขาเขาเข้าใจอย่างนั้นจริง
เอาใหม่นะ เราชื่อแปมวงไกอาเอ้ยนี่เขาเรียกถูกแล้วแปม
เย้
ไม่หรอกเขาพิมพ์ผิดเฉยๆเขารู้ว่าคุณชื่ออะไร
เอ้ยแปลง โพนี่ก็ได้ถ้าเกิดเรียกแปมไม่ถูกก็เรียกเรียกโพนี่ก็ได้นะคะ
Just a little change
โอเคค่ะ ก็วันนี้เรา
ขึ้นเวทีไหม
อืม
ยังไม่เริ่มเลย
stand by ไหมยังใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ยังไม่เริ่ม
เราเปิด
อ๋อเรายังไม่ได้เปิด
วงจรปิดนะฮะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว เปิดมาปุ๊บ อ้าวร้องเธอร้องเพลง
มีคนขึ้นไป
แพทร้องแพทเล่น
ต้องหนูต้องขึ้นก่อน พี่แนนมันสบายใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเพื่อนๆมาก
มีน้องมนุษย์
ตอนนี้หนูก็กำลังไลฟ์อยู่เหมือนกันใน
เย้
ซ้อนไลฟ์
ไลฟ์ซ้อนไลฟ์ไปหมดเลย พี่โย่งไลฟ์นะฮะตอนนี้
อุ้ยพี่โย่งหัวใจเยอะกว่า
น้องอาร์มน้องแปมน้องแนน
ใครก็ได้กดหัวใจให้เราเยอะๆหน่อยสู้พี่โย่ง
ใช่วันนี้วันนี้เรา
โพไหน
จะเล่นรอบข้ามการนะ
ตลกใช่ไหม
เย้
จำได้จำน้องมน
นี่เรามีไลฟ์ มี liveสด ในกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
ค่ะ
สามารถดูได้
เราอยู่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 
ตอนนี้
มาทันสักที แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วเพราะว่าต้องไปขึ้นขึ้นโชว์แล้วนะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวโดนด่า
พี่โจง
bye bye พันหนึ่ง see you on stage
เจอกัน
โอ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
คุณภาพดี
กลับมาเขา
เฮ้ยเฮ้ยนี่สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เอ้ยเมื่อกี้ป้าบอกไงว่าช่วยกดหัวใจเยอะๆให้หน่อย
ช่วย
รับบทเป็นใคร พี่แปมเป็น
อาพาย
ไพอา
พายอา
ไพอาค่ะ
พายอาพายนา
กินข้าวแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเป็นชนะชนะยม
ชนะลม
อันนี้พี่แนนนะคะนางเอก
รับบทเป็นพี่แนนสาวธิดา
เป็น เป็นเราเป็นอะไรอ่ะ
เป็น The Moon พระจันทร์ค่ะ
พระชาม
อันนี้พี่เนทค่ะพี่เนทรับเป็นปุยปุยนะคะ
ปุยปุยเล่นเป็นนึกกันดาครับ
ค่ะ
อย่าทำให้เขางงสาวบางโพพอนี่เดอะมาซิงเกิลรอบกี่โมง
เนี่ย
อ๋อ
แสดงแล้ว
แสดงแล้วแสดงเริ่มแสดงฉากแรก
เอาล่ะ
ไปไหม
ไปเหอะ
เพราะว่าแปมจะต้องขึ้นคนแรกเลยครับ แต่ว่าแปมไม่ยอมหยุดไลฟ์สักที
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆโอเคค่ะร้องไห้สักท่อนหน่อยครับลอง
เล่นเองก็เล่นนะ สักนิดสักหน่อยก็เก็บอ่ะ
ไปละบ๊ายบายค่ะ
จริง
บ๊ายบาย น่ารักเนอะชมพูฟ้าแล้วดูเรา แล้วก็ผมยุ่งอีก ไปละค่ะ บ๊ายบาย